สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ ตัวนี้เป็นไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะคะ ชุดขุดเหง้าชำถุงตัวนี้ได้จากการชำเหง้าเลยนะคะ เริ่มทยอยแตกตาใหม่นะคะ สวยเลยค่ะตัวนี้ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะการเป็นดาวกระจายของใบสำหรับไผ่ข้าวหลามกาบแดง สังเกตว่าจะยังไม่แทงตาใบใหม่ออกมาหมดทุกลำนะคะเนื่องจากว่าเดิมทีแล้วนะคะพื้นที่ของทางสวนเป็นดินทรายที่แห้งแล้งค่อนข้างที่จะแห้งแล้งเลยนะคะ แล้วก็ไผ่กาบแดงนะคะจะอยู่ในช่วงปลายท้ายๆสวนนะคะแล้ว ระบบน้ำก็ไม่ถึงเขา จึงทำให้เกิดการแห้งบ้างนะคะของดินและก็ลำต้นที่อาจจะแกลนโดยการขาดน้ำแต่ลำต้นของเขาสมบูรณ์ค่ะ จากการขาดน้ำหรือพื้นที่ดินที่แห้งแล้งนะคะทำให้การแทงยอดใบใหม่นะคะก็จะทำให้แทงยอดช้าขึ้นมาบ้างแต่ว่าก็เริ่มทยอยแทงยอดใบใหม่นะคะแตกยอดใบใหม่สวยเลยค่ะ ต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งค่ะว่าเขาจะรอดหรือเขาไม่รอดตัวไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะคะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะก็ติดต่อกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะช่วงนี้ทางสวนก็เริ่มทยอยขุดมาชำถุงเรื่อยๆนะคะเริ่มทยอยขุดไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะคะไผ่มงวันเพชรน้ำผึ้งค่ะแล้วก็ไผ่อีกหลายๆสายพันธุ์ของทางสวนนะคะทางสวนก็เริ่มทยอยขุดชำลงถุง ก่อนที่ฝนจะมานะคะ ต้องเร่งเอาให้ทันช่วงนี้ เพราะว่าถ้าฝนมาแล้ว ก็จะขุดได้อยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอัตราการรอดก็จะเสี่ยงหน่อย เนื่องจากว่าเขาเริ่มจะมีหน่อและแทงหน่อใหม่ขึ้นมานะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจหรือมีข้อมูลสอบถามค่ะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้เลย ที่เพจ Facebook สวนธนพัฒน์สกลนครค่ะ แอดไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ